สวัสดีครับพบกับผมนะครับ isuzu ป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรุ่น มิว เอ็กซ์ นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ พิเศษนะครับคือแต่งล้อแม็กเพิ่มเติมนะครับสวยมากครับนี่ฮะใส่ล้อยี่สิบ นี่ครับตัวรถเป็นตัวท็อปนะครับ Ultimate นะครับหนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันนะครับลูกค้า อยากหล่อๆไม่เหมือนใครครับ สั่งมาแต่งแม็กเพิ่มครับผม นี่ฮะ เข้ากันมากๆครับ ล้อยี่สิบนิ้ว นะครับ นี่นะครับ ลายใบพัดนะครับสีเงิน ไอเบิร์กนะครับผม ลูกค้าอยากได้หล่อๆแบบนี้ inbox มาได้เลยนะครับรถ มีพร้อมส่งมอบนะครับนี่ครับจอดรอเป็นแถวเลยนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องรอนานนะครับ ไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้เลยนะครับจะได้หล่อๆแบบนี้นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ isuzu ป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า หกนะครับ อยากได้แบบไหนผมจัดให้ได้หมดนะครับรอๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณครับ